สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้
บริษัท ยั่วซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทย จำกัด มหาชน ร่วมมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บริษัท ยั่วซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทย จำกัด มหาชน ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการคุณสุขแท้เรืองวัฒนโชติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการและพนักงานบริษัท ยั่วซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทย จำกัด มหาชนดำเนินการมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคและน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมผ่านมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโดยมีนายสมชายเอี่ยมแสนอุดมรักษาการประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนายไพวงษ์ชำนินาวากุลรองประธานและเหรัญญิกมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิรวมกุศลสมุทรปราการร่วมกันรับมอบทั้งนี้วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2567 ทางมูลนิธิรวมกุศลสมุทรปราการจะนำสิ่งของที่ประชาชนได้ร่วมกันบริจาคมาไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมตำบลหัวเวียงอำเภอสานาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำท่วมทุกปี
นะครับบริษัท ยั่วซ่าแบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดมหาชนก็มีความยินดีครับที่ เราได้สนับสนุนนะครับโครงการดีๆนะครับไปช่วย เรื่องน้ำท่วมที่จังหวัดทางภาคเหนือนะครับร่วมกับทางสมาคม ครับ ของจังหวัดทางจังหวัดสมุทรปราการก็ทางบริษัทก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางสมาคมด้วยเช่นกันนะครับ ที่ได้ส่งคนไปช่วยนะครับเรามีโอกาสเราก็ ช่วยเต็มที่ครับสำหรับบริษัท ยั่วซ่าครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย